ช่วง cooking dot com กับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย ผงปรุงสำเร็จตารสเด็ด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอยู่ที่ช่วง cooking dot com ค่ะวันนี้อุ๋ยก็อยู่ที่โรงเรียนครัววันดีกับอาจารย์วันดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ดีค่ะ
อาจารย์คะวันนี้นะคะอุ๋ยอยากให้อาจารย์แนะนำเมนูอะค่ะเพราะว่าหมู่นี้เนี่ยรู้สึกรู้สึกว่าท้องเนี่ยเสาะบ่อยมากเลยเหมือนปวดเป็นโรคกระเพาะอะไรอย่างนั้น
โอ้ยตายแล้ว
มีแบบอาหารอะไรที่ที่พอช่วยทำให้เวลาเดี๋ยวหิวก็ปวดอิ่มก็ปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กะหล่ำปลีก็ช่วยนะช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารก็ช่วยหรือว่าผักพื้นบ้านเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ย
อ๋อเหรอคะ อื้อหือใหญ่มากเลยค่ะหัวปลี
อ่ะ อ่าเนี่ยหัวปลีนี่เป็นผักพื้นบ้านที่ก็มีประโยชน์นะอ่ามีประโยชน์ในการที่ว่า
สวยมากเลยนะคะ อืม
รักษาโรคกระเพาะอาหารได้ด้วยแล้วก็มีใยมีกากอาหารเยอะช่วยในการขับถ่ายด้วยนะคะ
ได้ด้วยเหรอคะ วันนี้เราจะทำอะไรกันคะอาจารย์คะ
เราจะทำต้มข่า
ต้มข่าเหรอคะ
อ่าต้มข่าหัวปลี แล้วก็จะไม่มีเนื้อสัตว์แล้ววันนี้เราจะใช้เห็ดสามอย่างถ้าเผื่อว่าใส่เห็ดสามอย่างลงใน
อ๋อ
ในหม้อเดียวกันในจานเดียวกันเนี่ยแปลว่า
ค่ะ
มีสรรพคุณดีเลิศ
ที่เป็นอาหารเป็นยาใช่ไหมคะ
ใช่อาหารเป็นยาเลย หัวปลีเนี่ย
หั่น
ต้องทำให้มันไม่ดำทำไมบางคนหั่นหัวปลีไปหัวปลีก็จะดำเพราะเราก็จะมีเทคนิคว่า
อืมค่ะ
ทำยังไงให้หัวปลีดูขาวสะอาดทำได้สองอย่างคือหนึ่งเนี่ยเอาเปลือกมะนาวถูลงไปทีนี้เราจะจะนั่นละจะหั่นละไม่ต้องละเอียดมากแต่ว่าสอนอะไร
อื ม อื มเป็นแว่นๆอย่างนี้นะ
ฮะ แล้วก็ใส่น้ำใส่มะขามเปียกก็ได้ใส่ของเปรี้ยวๆได้
ค่ะ เปรี้ยวๆนะคะ
มันจะช่วยสกัดไม่ให้ให้
สีมันเปลี่ยน
ยางเนี่ยออกให้สีเปลี่ยน
อืม
ทีนี้เราจะทำแบบ
ค่ะ
แบบ ง่าย
ง่าย
ง่ายแต่อร่อยเหมือนเดิม
ใช่
เราก็จะใช้น้ำต้มข่า
โอ้
อ่ะ
มีน้ำต้มข่าด้วยเหรอคะ
มีน้ำต้มข่าด้วยไม่มีเฉพาะแกงอ่ะ
น้ำต้มข่าพร้อมปรุงตะกี้อุ๋ยว่าจะทวงถามอาจารย์แล้วว่าอาจารย์จะต้มข่าไม่เห็นมีข่าเลย
ว่า โอ้นี่ข่าตะไคร้เรียบร้อยแล้ว
หอมจังเลยค่ะเดี๋ยวอุ๋ยดูส่วนผสมก่อนนะโอ้ก็มีข่าใบมะกรูดพริกขี้หนู
หอม อืม ฮะฮะ ฮะมีข่ามีตะไคร้ฮะ
หอมแดงนะคะอุ้ยแล้วมีน้ำปลา
ปรุงเรียบร้อยแล้วปรุงเรียบร้อยเดี๋ยวทานได้เลย
มีน้ำตาลมะนาว อย่างนี้ก็เรียกว่าสามขั้นตอนนี้เสร็จเลยสิคะอาจารย์ขา
ใช่อันน่าใส่น้ำให้เดือดเดี๋ยวเราจะใส่ผักต้องให้เดือดเดือดเดือดพล่านพล่านเลยไม่ใช่ว่าน้ำไม่เดือดแล้วใส่ลงไปผักก็จะไม่สวยไม่กรอบต้องกดลงไปค่ะ
ค่ะ อื มไม่
กดลงไปถ้าไม่กดข้างบนมันจะไม่สุกแต่นี่ได้ให้เดือดก่อนถึงจะใส่เห็ดทีหลังดูเดือดนะคะเดือดพล่านไม่ใช่เดือดธรรมดานะคะ
อ๋อ อืม ต้องพล่านเลยนะคะ
ฮะใส่เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เขา ให้เขาจมกับน้ำแกงให้เขา
เห็ดชอบมาก
ไม่ต้องให้น้ำเยอะเพราะว่าประเดี๋ยวเกิดไปใส่น้ำเยอะอ้าวพอสุกเดือดเข้าจริงน้ำมันออกอีกกันให้ดูว่าน้ำน้อยๆเสร็จแล้วน้ำจะพอดี
อืม
ได้
เปรี้ยวเนาะไม่น่าเชื่อเลยอะว่า
นะฮะ อ่า
เปรี้ยว จริงๆเนี่ยอุ๋ยว่ารสชาติโอเคแล้วอะค่ะคราวนี้เราก็ใส่ชาม
อ่า อ่า อ่าใส่ชาม
โอ้สบายจังเลยนะคะแม่บ้านสมัยนี้นะคะ
อ่า นะ
เนาะมีแบบ
เขาหาทางลัดให้เสร็จเลย
ใช่
แล้วก็อร่อย
คือ อืมอร่อยรสชาติมัน
ฮะไม่ใช่ว่าทำแล้วไม่อร่อย
กลมกล่อมนะคะอาจารย์มันมีความมันของกะทินิดนึงแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็เผ็ด
ฮ่าฮะ พอแล้วพอพออ่ะ จานนี้นี่สุขภาพล้วนๆและไม่เลี่ยน
อืมก็เรียกเหมาะสำ เหมาะสำหรับอุ๋ยตอนนี้เลยเพราะว่าหัวปลีเนี่ยช่วยเคลือบกระเพาะด้วยนะคะ
อ่ะ อ่าช่วยกระเพาะรักษาโรคกระเพาะลดน้ำตาลในเลือด
อืม
แล้วก็สำหรับคนที่ กำลังให้นมลูก
อืม
เหมาะทำให้น้ำนมเนี่ย
น้ำนม เยอะ
ไหลเวียนดีเยอะฮะและไหลเวียนดี
วันนี้อุ๋ยก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วันดีมากเลยค่ะที่มาโชว์เมนูที่อร่อยด้วยแล้วก็ทำง่ายด้วยในวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะและในช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ทันใจอร่อยจริง ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย เสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย ไวไวรสเด็ดรสยำแซ่บมะนาว